โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Like Goto นะครับ วันนี้ก็มีไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็วันนี้จะมา อัปเดตนะครับของแต่งรถเรานะครับผม เจ้า Yamaha Aerox นะครับผม ตัว 2021 นะครับผม โอเคก็จะเห็นกันคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าผมได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผม หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยครับว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ก็จะมีแค่2ชิ้นนี้แหละครับผม <laughs> ก็จะมีตัวกาด เขาเรียกว่ากาดหม้อน้ำ กรอบ ครอบหม้อน้ำนี่นะครับผม เปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็สวยขึ้นนะครับ มีลายเคปราด้วยนะครับผม นี่ครับลายเคปรานะครับ เป็นสีด้านนะครับ แล้วก็ตะแกรงตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม สั่งใน Shopee หรือ Lazada ก็แล้วแต่คุณครับมีทั้งสองนะครับผม ถ้าใครอยากซื้อนะครับผม แล้วก็แต่ครับแต่มีตำหนินะครับผม แต่มีตำหนิตรงพวกนี้นะครับ มันจะเป็นเนี่ยครับเป็นรอย อย่างนี้ครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับ อันนี้มากับเขาเลยนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับใครอยากซื้อมาใส่ก็จัดเลยนะครับ แล้วอย่างข้อเสียสำหรับรถรุ่น ตัว All New นะครับ ที่มีสายเซ็นเซอร์ O2 นะครับผมก็จะไม่มีที่ล็อกสายมาให้นะครับ เราก็ต้องปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยปล่อยสายมันไว้มาเลยครับนี่ตัว ปล่อยเลยครับไม่มีที่ล็อกนะครับผม โอเคราคาไม่แพงนะครับผม ใช้ได้ทั้งรถรุ่นเก่าและรุ่น กับตัว All New ตัวใหม่นะครับผม ตัวเก่ากับ All New นะครับผมใช้ได้ทั้งสองเลย นะครับ อันนี้ก็ โอเคครับต่อกันครับผม เมื่อกี้ผมหยุดไว้เพราะว่ารปภ.มานะครับ มาเปิดไฟตรงนี้นะครับผม โอเคครับมาต่อกันเลยครับ ชิ้นต่อไปของเราก็จะเป็นกันร้อนนะครับผม กันร้อน ผมว่าสวยดีนะ มันเล็กลงมัน น้อยลงนะครับผมมันสั้นลงครับ สวยดีสวยดีนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผม ก็ มี สลักคำว่ายามาฮ่าด้วยนะครับผม สวยดีนะเดี๋ยวให้ดูมุมไกล นี่นะครับ ผมว่าสวยดีนะครับผม นี่ ผมได้ทำการสั่งมา จากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมใช้เวลาประมาณ10วัน นะครับ ก็ราคาไม่แพงเหมือนกันครับ สามารถจับต้องได้ราคาหลักร้อยครับผมไม่กี่ร้อย นะครับผม ก็ เดี๋ยวมาอยู่ตรงยึดกันก่อนนะมันต้อง ยึด เข้ามาอีกนะครับปกติ ตรงยึดกันร้อนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย แผ่นกันร้อนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องไม่โฟกัส อ้าวเฮ้ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเถิบมาให้มันเถิบมาตรงนี้นะครับเพราะว่า ความเล็กความสั้นมันลงนั่นแหละครับผมมันจะมีเหล็กมาให้นะครับเหล็ก มันมองไม่เห็นหรอกมั้งเนาะ <laughs> มันมืดแล้วด้วยแล้วก็ มันดูยากด้วย โอเคก็คือมันจะมีเหล็กมาให้นะครับเขาซื้อมาก็จะมีเหล็กมาให้เลยเหล็ก ปกติจะยึดตุดอยู่ประมาณตรงนี้ครับน็อต ก็เถิบมายึดอยู่ตรงนี้ครับเขาจะมีเหล็ก มาให้นะครับเหล็กต่อ มาให้นะครับผม ก็ สวยดีนะครับมี2อย่างนี้แหละครับผมที่จะมาอัปเดตนะครับผมอ๋อเดี๋ยว เราก็มีเหตุนะครับผม <laughs> อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับผม ก็รถมาเขามาชนนะครับชนเขาถอยมาชนนะครับชนด้านหน้าครับก็ ขาตั้งนะครับขาตั้งหักเลยนะครับ รถ ตรงนี้ก็ถลอกนิดหน่อยนะครับ <coughs> ก็รถล้มเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรมากนะครับผม เชื่อไหมครับถ้าว่ารถผมไม่มีปีกตรงนี้นะครับ ชุดสีเป็นรอยแน่ครับผมเนี่ยถ้ารถผมไม่มีปีกตรงนี้ชุดสีเป็นรอยแน่ แต่พอดีมันล้มปุ๊บมันโดนปีกผมนะครับมันไม่โดนชุดสีตรงนี้ครับถ้าว่าไม่มีปีกนี่ตรงนี้นะครับโดนเลยครับ นี่ครับ แฮนด์ก็ไม่เบี้ยวหรือว่าตัวการก้านเบรกก็ไม่โดนนะครับ แต่ว่าเขาถอยมาชนตรงนี้ครับตรงยางแบบนี้ แล้วก็โดนตรงนี้นิดหน่อย ไม่เป็นไรมาก นะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับอัปเดตให้ดู ของก็ ขาตั้งกับ อะไรก็สั่งมาแล้วนะครับที่จะเปลี่ยนนะครับแต่ นี่มี2ชิ้นนะมีขาตั้งกับ เขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้ มืดป่ะ โอเคครับ ก็ แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Like Goto ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย